ครับ สวัสดีครับพี่เทนนิสน้องสกายนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เทนนิสนะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
สู้ตาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิดก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เมื่อวานติดตามเชียร์นิดแล้วก็จูเนียร์ค่ะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะ ได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับบ้านแล้วค่ะเย้ อันนี้นะคะก็อยากจะมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คอย support เรานะคะ มันก็เป็นเหรียญทองที่นิดเราคอยมาทั้งชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้คือแบบมีการฝึกซ้อมนี่หนักมากร้องไห้ทุกวันท้อมากๆค่ะ แบบไม่เคยเจอการฝึกซ้อมที่หนักที่สุดเท่าที่จะมีมาแล้วค่ะ คิดว่าแบบผ่านมาได้ก็แบบว่าดีใจมากค่ะ แล้วเราก็ได้เหรียญทองกลับบ้านด้วย ดีใจจริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันที่ไทยนะคะ บ๊ายบาย ขอขอบคุณพี่น้องชาวใต้แล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ติดตามเชียร์วันนี้ก็ได้เหรียญทองกลับบ้านเราแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็แบบนิดอยากมอบให้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีใจมากครับก็ผมก็อยู่ที่ไทยประมาณเกือบ20 ปีแล้วครับก็ทุกครั้งก็ไป แม้แต่อะไรก็ไม่ใช่โอลิมปิกอย่างเดียวครับผมก็อยากให้ทำหน้าที่ที่ ทำหน้าที่เต็มที่ครับดีที่สุดครับก็ผมดีใจด้วยครับเราก็ได้ความสำเร็จตรงนี้ก็ พวกเราไม่ใช่ชนะพวกเราอย่างเดียวครับก็เป็นทั้งประเทศไทยครับ ผมดีใจที่สุดผมให้มีโอกาสคนไทยมีความสุขครับ